ครูมิ้ม
ปรบมือ5 ครั้ง
1 2 3
ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีให้เบากว่าเดิม
1 2 3 4
หัวเราะ5 ครั้ง5 5 5 5 5หัวเราะให้ดังกว่านี้5 5 5 5 5หัวเราะใหม่อีกที5 5 5 5 5หัวเราะให้ดี ให้ไม่มีเสียง โอ้โหเก่งจังเลยคนอะไรหัวเราะแบบไม่มีเสียงก็ได้นะคะวันนี้นะคะ เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ชื่อการทดลองว่า เนินน้ำ
เนินน้ำ
เอาพร้อมกันเนินน้ำอุปกรณ์นะคะก็ต้องมี
เนินน้ำ น้ำ
ถูกต้องมีน้ำ
แก้วน้ำ
แก้วน้ำมีแก้วน้ำสองอันใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย ฝาน้ำใช่ไหมคะแล้วเนี้ยล่ะคะ
ยาย
หลอดหยดแล้วเนี้ยล่ะคะ
แว่นขยาย
อ๋อเก่งมากเลยต่อแว่นขยายนะคะคุณครูจะให้เด็กๆเอามาส่องดูเนินน้ำนะคะแล้วก็ผ้าเนี่ยสำหรับเช็ดมือเช็ดน้ำถ้ามันหกวิธีการก็คืออันดับแรกคุณครูจะให้เด็กสร้างเนินน้ำจากแก้วน้ำก่อน เราจะสร้างแก้วน้ำสร้างเนินน้ำสองอย่างนะคะคือ1แก้วน้ำที่2คือเนินน้ำจากฝา อันดับแรกพี่ต่อเทน้ำเลยลูกเทน้ำ อย่าให้หกนะ อย่าให้น้ำหกจากแก้วนะคะ ว้าวเบา อุ๊ยเอาพอก่อนพอก่อนพอก่อน เสร็จแล้วต่อไปเอาน้ำจากหลอดหยดค่อยๆบีบลงไป อย่าให้น้ำ เนินน้ำในฝาน้ำกับในแก้วต่างกันหรือเปล่าเอาดูดีๆ ดูดีๆ ดูดีๆดูดีๆ
แตกต่างกัน
ต่างกันหรือเปล่าคะ
ไม่ต่างครับ ไม่ต่างค่ะ
แล้วมันที่มันต่างคือมันต่างยังไงต่อ เด็กๆ มาสรุปผลการทดลองนะคะ เนินน้ำเกิดขึ้นไหมคะ เกิดเนินน้ำไหมเมื่อกี้ เกิดไหมคะ
เกิดค่ะ
เหมือนที่ต่อบอกเลย เนินน้ำมันต่างกันไหมคะ
ต่างครับ
ต่างยังไงคะ
อันเนี้ย
แก้วน้ำเป็นยังไง
แก้วน้ำ มีเยอะ
น้ำมันเยอะ เนินน้ำเลยเป็นยังไงคะ
เยอะ
เนินน้ำเลยใหญ่ใช่ไหม ส่วนฝา
เนินเล็ก
เนินเล็กเพราะว่าเป็นยังไง
ฝาเล็ก
ใส่น้ำได้น้อยใช่ไหมคะ แสดงว่า แก้วน้ำกับฝาน้ำเกิดเนินน้ำเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันครับ
โทษ แก้วน้ำกับฝาน้ำเกิดเนินน้ำเหมือนกันไหมคะ
เหมือนค่ะ
อ๋อ แล้วเวลามันเกิดเนินน้ำมันจะเป็นนูนๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันคือการตึงผิวของน้ำค่ะ มันมีโมเลกุลเล็กๆที่มันตึงผิวให้น้ำไม่หก แต่ถ้าเราเติมขึ้นไปอีกแล้วโมเลกุลมันแตกแล้วมัน น้ำมันจะเป็นไง หยดออกมาใช่ไหมคะ ใช่ มันจะเป็นนูนๆใช่ไหมคะ
ได้ครับ
สรุปแล้ว เนินน้ำเกิดขึ้นไหมคะ
ค่ะครับ
โอเค ต่อไปเรามาเขียนบันทึกการทดลองนะคะ อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง แล้วพบกันใหม่นะคะ